แคนดี้ รากแก่น ทนไม่ไหวหลังเห็นข่าว แม๊ซัดเบิร์ดเกาะแตงโม สำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาว แตงโมนิดา ที่สังคมรอฟังแถลงปิดคดีในวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า แต่ก็ยังมีประเด็นอื่นๆ ออกมาให้ติดตามอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุด แคนดี้ รากแก่น โพสต์ภาพข่าวกล่าวอ้างว่า แม่แตงโมชี้แจงบอกให้เบิร์ดเลิกสนใจลูกสาวตัวเองได้แล้วงานนี้แคนดี้ได้โพสต์ว่า แม้ไม่มีสิทธิ์บงการชีวิตใคร ตอนนี้ที่คนสนใจแม้ เพราะเป็นแม่แตงโมที่ทุกคนรัก ไม่ใช่เพราะแม่เป็นแม่ อย่าหลง ขอพูดหน่อยเถอะ เห็นข่าวนี้แล้วโมโหวะ แม้จะมูฟออนเร็วก็ไปก่อนเลย พอดีคนเขารักแตงโมจริง เลยเดินหน้าต่อ ตามนี้นะ ที่สำคัญจบงานคนที่จะไม่มีอนาคตคือใคร ไม่ใช่เบิร์ดแน่ เพราะเบิร์ดคือคนที่ถูกเลือกรอพบกับสโตเนอร์ บี เค เค เอ็กซ์ กับแล้วแม้จะเลิกพูดว่าเบิร์ดเกาะบอกเลย ข่าวนี้ทำขึ้นจริงๆ อ่านดู แม่แตงโมชี้แจง บอกให้เบิร์ดเลิกสนใจลูกสาวตัวเองได้แล้ว แตงโมก็ตายไปแล้ว ตรงส่วนนี้ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันอีก ถ้ามากกว่านั้นถือว่าละเมิดสิทธิผู้ตาย วันที่ ยี่สิบสาม แม่ดาราสาวแตงโมนิดา ชี้แจงกับแฟนหนุ่มของแตงโม เบิร์ดผ่านการนัดพบกันที่บ้าน ได้บอกกล่าวว่าตรงส่วนนี้เบิร์ดออกตัวมาเกาะลูกสาวตัวเองเกินไป อยากให้เบิร์ดไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ต้องมาจมปลักกับคนที่ตายไป ตรงนี้แม่จะเป็นคนรับหน้าที่ เก็บแตงโมไว้ในใจให้เอง และแม่ยังเล่าอีกว่าเบิร์ดเกาะกินแตงโมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ปัจจุบันเบิร์ดขายเสื้อผ้าไม่ออก เลยเกาะกระแสแตงโมเพื่อให้มีคนมาสนใจสินค้าตัวเอง แฮชแท็กสำนักข่าว ซึ่งงานนี้ก็ต้องแม่แตงโมออกมาชี้แจงชัดๆว่ากล่าวถึงเบิร์ดแบบข้างต้นจริงหรือไม่ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ